ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ หลังจากที่เรามีการใช้กรรไกรตัดลักษณะทรงนะครับ หรือที่เราเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คือรองทรงหญิงนะครับนะ เราก็มีการโบลไดและเป่าเซตของการจัดทรงโดยนะครับดูทรงและดูรูปแบบของการที่เรามีการ cutting หรือที่เราตัดแล้วเนี่ยมีความกลมกลืนสวยงามขนาดไหนครับ เราถึงต้อง <coughs> มา blow dry หรือเป่าเซตทรงก่อนครับครับก็มาเข้าตอนที่สองกันเลยนะครับ เช่นเดิมครับนะฮะครับอันดับแรกนะครับจากการที่เรามีการวาง point ในจุดในลักษณะของการตัดกึ่งนะครับกึ่งบ๊อบทุยนะครับทวิกกี้หรือเป็นรองทรงนะครับคำว่ารองทรงในที่นี้ความหมายของผมคือว่าเขาต้องการนะครับให้ตัดด้านหลัง หรือตีนผมท้ายทอยเนี่ยจากที่เรามีการไล่ทรงออกมาเป็นกึ่งของทวิกกี้เนี่ยเขาต้องการให้ลักษณะหางผมเนี่ยออกก็คือให้เป็นกึ่งของการใช้เขาเรียกว่า clipper หรือใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความสวยงามนะครับ ตามลักษณะของรูปแบบ หรือตามที่นะครับทรงที่เขากำหนดนะครับ อันนี้ก็คือเป็น <coughs> เป็นหลักเป็นการทำงานนะครับนะจากการที่เรา <coughs> คัดตัดหรือซอยเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเป่าเซตหรือจัดทรงนะครับ นะครับ ดูนะครับว่าเขาส่วนไหนที่เราควรจะต้องตกแต่งอีก อย่างเช่นข้างหูเนี่ยเขาบอกว่าเขา มีตรงนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะใบหรือติ่งขดก็นิดนึง หรือใบหูเขายังไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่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 สวยเพียงพอหรือเขาต้องการให้ปิดหูสักนิดนึงไม่ไม่อยากให้เปิดออกไปมากเขากลัวเหมือนลักษณะของกึ่งของ เขาเรียกว่าอะไรหน้าใหญ่เนาะเขาต้องการว่าเดี๋ยวหน้ามันจะชัดไปเปล่าเนี่ยให้ปิดหูสักนิดนึงแต่จริงๆการตัดรองทรงเนี่ยคือเราต้องใช้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยไถตั้งแต่ เขาเรียกว่าใบหูเลยนะตัดบนหูให้เป็นรองทรงอาจจะสูงต่ำก็ขึ้นอยู่ในลักษณะของสภาพ body เขาหรือว่าลูกค้าเขาต้องการ แต่ <coughs> ในเคสเนี้ยเขาขอต้องการเป็นรองทรงหญิงก็จริงแต่เป็นรองทรงแบบไทยทอยหรือตีนผมนะครับอ่าอันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการชอบของแต่ละคนหรือนะครับหรือลักษณะของความนิยมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ จากจุดที่ที่เราเกริ่นก็คือหมายความว่าบางทีหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะเป็นช่างอยู่นะครับ เป็นช่างอาจเป็นหญิงก็ดี หรือเป็นช่างชายก็ดี พอมาเข้าถึงลักษณะของลูกค้าบอกว่าเอ๊ะวันเนี้ยนะฉันไม่เอาตีนผมนะฉันต้องการจะไถอะไรเงี้ยบางทีไม่เข้าใจกันว่าเขาบอกว่ารองทรงเนี่ยคำว่ารองทรงเนี่ยมันอาจจะก้ำกึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเป็นรองทรงหญิงคือด้านหน้า มันอาจจะเป็นลักษณะผมของมีปิดหูบ้างหรือครึ่งหู ให้ดูเป็นผมหญิงแต่ด้านหลังก็คือการไถหรือการเก็บขอบมุมของรูปทรงให้ออกมาเป็นกึ่งของรองทรงหรือรองทรงต่ำผมถึงเรียกว่ารองทรงหญิงนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเรามีการ dry นะครับมีการ blow dry มีการจัดเซตและมีการจัดทรงนะครับเขาก็ลองหวีดูว่าเอ๊ะถ้ามันเปิดจะเป็นยังไงจะปิดยังไงนะครับอันนี้เริ่มเริ่มลังเลแล้วนะครับ <laughs> คำว่าลังเลในที่นี้หมายความว่าเขามีความรู้สึกเอ๊ะถ้ามันเปิดไปจะสวยไหมหรือปิดไว้แต่เคยนะครับเคยเคยตัดแล้วเขามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เขาเรียกว่าใช้คำว่าเด๋อดีกว่านะมันเหมือนว่าเขามีมีความรู้สึกว่ามันมันสั้นไปนะครับเราก็ต้องคอยระมัดระวังจากเคสนี้ในกรณีเนี้ยถึงเขาจะบอกเราลองทรงจริงเราก็ต้องคอยระมัดระวังนะก็อย่างที่บอกว่าและความชอบก็เป็นความแตกต่างกันเสร็จแล้วนะครับเรามาดูลักษณะของจอนอีกทีนึงครับนะครับเขามาดูบอกว่าเอ๊ะ <coughs> มันยาวไปไหมเออมันหนาไปไหมเออควรจะเก็บหน่อยได้ไหมได้นะครับอันนี้เราก็ใช้ <coughs> หวีและใช้กรรไกรรองแล้วก็เก็บลักษณะของเส้นผม <coughs> เพื่อให้เก็บรายละเอียดนะครับจากที่เขามีความหนาไปนะครับหรือมีความยาวไปเราก็มาเก็บขอบเก็บมุมอีกนิดนึงหรือไล่ลักษณะของปลายผม อีกสัดส่วนนิดนึงนะครับเพื่อให้มันมีความ smooth หรือความกลมกลืนกัน ครับพอออกมาแล้วนะครับจะเป็นจอออกมาหวานเลยนะครับสวยสวยครับนะก็จะเห็นชัดๆเลยนะครับว่ารองทรงหญิงคือข้างหน้าเป็นหญิงนะครับนะครับส่วนด้านหลังก็เป็นกึ่งรองทรงนะครับก็เป็นนะครับเป็นเป็นอะไรที่มันมีความแตกต่างนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ความชื่นชอบนะครับนะอันนี้ต้องเป็นจุดหลักนะครับบางทีในมุมมองของเราเนี่ย <coughs> การมีรากไสนิดๆเนี่ยหรือเป็นกึ่งทวิกกี้เนี่ยมันมองถึงความหวานแต่เขามองถึงความร้อน คำว่าร้อนในที่นี้ความหมายของผมก็คือการตัดผมที่ที่ที่เราตัดไปแล้วเนี่ยแล้วลากเขาเนี่ยมาละคำว่าละก็คือละท้ายทอยละจรละอะไรก็แล้วแต่มันมีกึ่งของความรำคาญตรงนี้อยู่เขาก็เลยให้ตัดสั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ตัว clipper ตกแต่งทีครับก็มาเข้ามุมแล้วเข้าหมวดเลยนะครับหลังจากที่เรามีการไดเซตหรือเป่าทรงเสร็จแล้วหรือดู body เขาแล้วนะครับสัดส่วนที่เราควรจะต้องแก้ไขคืออย่างที่บอกว่าผมเขามีกึ่งลักษณะของผมที่ ฟูฟุหรืออยากส่งนะครับนะอันนี้นะครับการตัดบางทีบางครั้งเนี่ย <coughs> หลังหลังจากที่เราตัดไปแล้วเนี่ยพอเราไดเนี่ยมันยังมีส่วนเกินหรือเหลือบออกมานะครับนะแพมออกมาอะไรลักษณะหลายรูปแบบที่ที่เราจะใช้สับกันนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นหลักนะครับเป็นจุดหลักนะครับส่วนดูนิดนิดนึงนะครับจากประสบการณ์ของเราเนี่ยนะครับนะเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าดูได้นะครับว่าแต่ไงแล้วเสร็จแล้วนะครับเรามาเข้าเลยนะครับนะในหมวดที่บอกเป็นรองทรงหญิงนะครับเราก็หยิบ clipper นะครับนะ <coughs> หรือเป็นปัตเตเลียนนะครับมาเกา เก่าในที่นี้ก็คือการเหลาลักษณะขอบของโซนของด้านใบหูก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็มาเก็บท้ายทอยเก็บตีนผมนะครับเห็นไหมครับทรงก็ออกมาน่ารักนะครับเป็นน่ารักกันอีกแบบหนึ่งอย่างที่บอกว่าเออเราสามารถจะ apply นะครับเราสามารถจะดัดแปลงได้เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะผมมาต่อยอดในที่นี้ความหมายก็คือเก็บโซนของซีกล่างและไล่เนื้อผมของความทุยออกมาให้มันมีความ smooth และก็มีความกลมกลืนกันนะครับจากตีนผมที่นะครับมีรากไทรหรือเป็นรากย้อยออกมาแล้วเราก็กั้นด้วย clipper หรือปัตเตเลียนนะครับแล้วเราก็มาแต่งในลักษณะของคมให้ออกมาได้มีความมนสวยครับอันนี้ก็เป็นเป็นหลักการนะครับของสถาบัน เค ที โอ Academy ครับครับเพื่อนเพื่อนน้องๆที่เข้ามารับชมก็ลองศึกษาดูนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเขาเรียกว่านะลูกค้านะครับอาจจะชอบในลักษณะกึ่งของรองทรงก็เราก็สามารถจะประยุกต์ได้นะครับโดยการตัดเป็นกึ่งของบ๊อบทุยหรือเป็นทวิกกี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใช้ตัวปัตเตเลียนค่อยๆเก็บลักษณะของทรงก็มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์อย่างหนึ่งในความหมายของผมก็คือการตัดผมที่มันมีความเท่นะครับความเท่ในที่นี้ก็ครับคือการสวยงามในลักษณะรูปแบบนี้มันทีบางครั้งมันมันก็เป็นเฉพาะนะครับจะเป็นเฉพาะตัวบางคนที่เขามีต้องการใส่เสื้อผ้าเก๋ๆเท่ๆทำทรงผมเก๋ๆเท่ๆนะครับก็เป็น <coughs> เป็นเป็นหลักเป็นการที่ที่ที่เราสามารถที่จะนะครับ apply แล้วก็ดัดแปลง <coughs> ส่วนทรงเนี่ยเราก็สามารถจะดัดแปลงได้บางทีเป็นลักษณะกึ่งของบ๊อบอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะไถเปิดไปข้างหนึ่งแต่อีกข้างหนึ่งนะครับอาจจะปิดหูนะครับนะก็เป็นเป็นบ๊อบแฟชั่นนะครับนะเป็นลักษณะกึ่งของหญิงที่บอกว่าเป็นทั้งหญิงทั้งชายอยู่ในตัวตนเดียวกันอีกข้างหนึ่งนะครับนะอาจจะเป็นลักษณะกึ่งซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของรองทรงหรือเป็นรองทรงสูงปาดขึ้นไปเลยนะครับนะส่วนด้านขวานะครับอาจจะเป็น long hair ก็ปิดหูลงมานะครับส่วนการเชื่อมต่อในลักษณะของโซนของซีกสั้นโดยการดึงโน้มของซีกยาวเนี่ยไปไปเชื่อมต่อของซีกสั้นในโซนของซีกซ้ายโดยการยกแล้วก็ตั้งฉาก <coughs> เสร็จแล้วนะครับเขาต้องการให้ดูพองเมื่อเขาจะไปงานนะครับเขาเราก็ใช้เขาเรียก finger ยี finger ยีในที่นี้ความหมายของผมก็คือการใช้นิ้วมือหรือใช้ปลายเล็บยีนะครับยีก็เพื่อให้มันมีเนื้อผมพองขึ้นมานิดนึงการจัดเซตจัดทรงหรือจะไปงานจะได้มีความสวยงามว่านะครับว่าเราออกจากร้านแล้วทรงต้องมีความสลวยต้องมีความเก๋ความเท่ในลักษณะของรูปแบบนี้เขาให้ดูเลยนะครับ magazine เขานะครับในในรูปแบบก็เลยว่าทรงตรงนี้เป็น <coughs> เป็นแนวของแฟชั่นที่ที่ปารีสนะครับที่ฝรั่งเศส <coughs> ที่นางแบบเขาได้ตัดนะครับผมทรงสั้นๆตุยๆเก๋ๆนะครับนะเขาก็เอาเอาเอานะครับเอาเอาตามแคตตาล็อกเนี่ยให้ดูนะครับหรือตามในลักษณะของโทรศัพท์ที่เขาแคปรูปมานะครับว่าเนี่ยเขาต้องการได้ด้านหลัง เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ส่วนด้านบนนะครับสิ่งที่บอกว่าผมเขานะครับ มันมีลักษณะของผมที่นะครับหยิกจากโศกมันอาจจะดูแฟบเขาต้องการให้ดุ้ง ผมก็ต้องใช้วิธีการเดียวการเจาะหรือการเหลาลักษณะของปลายผม ให้มันมี soft และผิวนะครับ แค่นี้ก็เป็นนั้นว่านะครับ ทรงผมเก๋ๆเท่ๆนะครับ ในสไตล์อาจารย์ออสครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ โอกาสหน้าเราและทีมงานมีดีๆ อะไรจะได้แจ้งเตือนท่านจะได้รับข่าวสารก่อนใครและได้ข้อมูลก่อนใครนะครับ วันนี้ผมออสสมจิตดิษฐภักดี ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก ครับ สี่ แปด ห้า แปด แล้วเราจะพบกันในเจอกันนะครับทาง YouTube นะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอน หรือนะครับทาง Facebook Live Everyday หรือทางแอด TikTok นะครับเราเจอกันได้นะครับ TikTok ทุกวันนะครับ วันนี้ผมออสสมจิตชาวข่าวของว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผมครับ วันนี้เราเอาเวอร์ชั่นของการตัดผมรองทรงหญิงนะครับ มาให้เพื่อนมาให้น้อง มาให้ช่างเสริมสวยนะครับ ได้มีโอกาสศึกษานะครับ และได้มีโอกาสพัฒนาไปร่วมๆกับเรานะครับ ผมออสสมจิตดิษภักดี เค ที โอ by Academy ครับ อันดับแรกนะครับเรามีการใช้ลักษณะของกรรไกรตัดเก็บ guide line guideline เก็บแนว เก็บลักษณะของทรงเป็นรูปแบบกึ่งของนะครับบ๊อบทุยหรือเป็นกึ่งของทวิกกี้นะครับนะพอหลังจากที่เรามีการวางจรเสร็จแล้ว เรามีการยกระดับ ยกองศายกฉาก ยกลาย ยกแนวโดยการใช้นะครับจรที่เราตัดนะครับมาเป็น guideline นะครับมาเป็นจุดที่เรากำเนิด เสร็จแล้วนะครับเรามายกองศายกฉาก ยกลาย ยกแนวตามโครงสร้าง ตามชีระตามรูปแบบตามการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ Academy ครับพอเสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมมีการดึงยก point ให้ได้ตั้งฉาก ให้ได้องศาให้อยู่ในลักษณะของกึ่งกลางของศีรษะ โดยการเน้นลักษณะของการเสยนะครับ กึ่งเสยความหมายของผมก็คือการดึงผมเข้าหาตัวเราเนี่ยด้านบนนะครับจะมีลักษณะของผมในลักษณะของสั้นกว่านะครับ ผมจะสามารถที่จะหวีปัดเสยใต้ตามโครงสร้างสีละลายและแนวเสร็จแล้วนะครับ เรามาเก็บลักษณะของความโค้งตาม body ตามลายตามแนวตามรูปกรอบของทรง เราใช้ปลายกรรไกรก็ค่อยดิวก็ค่อยเจาะเพื่อลดน้ำหนักของเส้นผมนะครับนะครับ ผมคุณพี่เขาเป็นผมที่ค่อนข้างที่จะหยักโศกการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับ มันสามารถที่ นะครับทำให้เส้นผมหรือลดน้ำหนักของเส้นผมออกมามีความ soft ความผิว เสร็จแล้วนะครับเรามาดูด้านหลังด้านหลังหรือด้านท้ายทอยหรือศัพท์ของผมก็คือด้านคอเคลียร์คอเคลียร์ในที่นี้ความหมายของผมด้านหลังด้านคอนะครับ ให้มีลายผมไม่มีแนวผมหรือกึ่งของคอเคลียร์นะครับนะลักษณะของรูปแบบ ของการตัดหรือการหรือการไล่ลักษณะขอบของทรง เสร็จแล้วนะครับ เรามีการดิวดิวในที่นี้ก็คือการใช้ปลายกรรไกรค่อยๆเจาะ อย่าลืมนะครับ เราวางองศาวางฉาก วางลายวางแนวในลักษณะของ สี่สิบห้า องศานะครับ โดยการตั้งฉาก เราใช้ใบหูสองข้างนะครับ หรือนะครับของปลายของกึ่งกลางของหูเนี่ยมาเป็นจุดกดเกณฑ์นะครับ หรือเป็นลักษณะของการขึง ขึงในที่นี้ความหมายของผม ก็คือการขึงเชือกกันลักษณะของเส้นตรง หรือเป็นตัวยูตกท้องช้าง หรือเป็น arrow เป็นลูกธนูวิ่งเข้าหากัน หรือเป็นตัว V นะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานในเวอร์ชั่นของ เค ที โอ by Academy ครับ โดยการ apply โดยการดัดแปลง โดยการใช้ในแนวของ Automatic Cut โดยการ cut ในแนวลักษณะของสถาบันที่เรามีการออกแบบ มีการดีไซน์ มีการสร้างรูปแบบในลักษณะกึ่งของการทำงานในรูปแบบเรา เสร็จแล้วนะครับ เรามาเน้นระกัดการยกการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เราต้องการให้ศีรษะโครงสร้างเขาทุย เช่นเดียวกันนะครับนะ มุมของซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้นกครับตัวคอเคลียร์หรือด้านหลังหูนะครับ มาเป็นองค์ประกอบมาเป็นตัวลายตัวแนว หรือเป็นตัวเชื่อมต่อในลักษณะของตีนผม หรือด้านท้ายทอยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับลายแนวและกรอบของทรงเขาออกมาได้กึ่งของความสวยงามนะครับนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามามีการวาง point หรือการดิวการเจาะดูลายของแนวของตีนผมเขา อีกทีหนึ่งว่าเขามีความสั้นยาวตามที่เขาต้องการไหมเช่นเดียวกันนะครับ จุดที่เรากำหนดไว้ก็คือใบหูหูของกึ่งกลางของศีรษะ ความโค้งตัวลักษณะคล้ายๆตัวยูหรือความลากลักษณะของความทุยที่ให้มาเชื่อมต่อในลักษณะของกึ่งกลางของศีรษะครับอ่าครับก็เป็นการทำงานในรูปแบบของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมใช้ scissor over comb ใช้หวีรองกรรไกรโดยเน้นลักษณะของหวีนะครับ กดนะครับโคนให้แนบปลายกระดกขึ้นมา โดยการเน้นถึงการทำฉาก โดยการเน้นถึงการซอย โดยการเน้นถึงความสร้างของความสมดุลหรือความทุยในองค์ประกอบเลยรูปลักษณ์ของความทุยนะครับ ครับแค่นี้ก็เป็นอันว่านะครับเห็นไหมครับเทคนิคของการตัดอย่างที่บอกว่าเราเน้นในกึ่งของพีระมิดโดยการใช้ปลายนิ้วปลายนิ้ว คือตั้งฉากออกมาโดยใช้โคนตั้ง ยกเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อต้องการให้มุมและฉากองศา ลายแนวลักษณะของทรงออกมาให้กึ่งมีความทุยออกมานะครับนะครับ ก็เห็นเป็นเทคนิคนะครับ เห็นเป็นการทำงานเป็นเห็นเวอร์ชันนะครับ ที่เราสามารถที่จะ apply ดัดแปลงแล้วเราก็สามารถที่จะมาประยุกต์ร่วมๆกันก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นหลักการของการทำงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเช็คเช็คในที่นี้ความหมายก็คือเช็คดูในลักษณะของความที่เราไล่ในความทุยเนี่ยมันมีเนื้อผมความหนาความบางความทุยตามที่เรากำหนดไหมท้ายทอยมีความแนบเพียงพอไหมเสร็จแล้วนะครับ เรามาใช้ปลายกรรไกรคือค่อยๆลองก็ค่อยๆไล่ค่อยๆกัด ลักษณะไลท์ให้มันมีความ smooth ให้มันมีให้ความเนียนในลักษณะขอบของลักษณะของตีนผมหรือท้ายทอยนะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อในที่นี้ความหมายของผมก็คือตีนผมค่อนข้างที่จะแนบนะครับ ความทุยในลักษณะโหนกหรือกึ่งกลางศีรษะหรือ crown area ในรูปมงกุฎหรือรูป heart ให้มีการเชื่อมต่อออกมาในลักษณะกรอบของทรงนะครับ ว้าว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 ครับการ เล่นกรรไกรหรือการใช้ scissor เบิ้ลลักษณะของ cut ตรงนี้นะครับ เราจะเน้นถึงความต่อยอดหรือการต่อช่วง หรือการไล่ลักษณะแนวและลายของทรงออกมาให้มันมีความสวยงาม เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะเราใช้ปลายกรรไกรคมเก็บนะครับ เก็บขอบเก็บมุมเก็บลายเก็บแนว เก็บทุกสัดส่วนที่เรามองดูว่ามันมีเขาว่าความ balance หรือความกลมกลืนตรงนี้กันไหมครับ ครับก็เป็นนั้นว่านะครับวันนี้นะครับเราเอาทรงผมนะครับจากที่เกิดนะครับนะครับ เราจะเน้นเป็นลักษณะของกึ่งรองทรง หรือเป็นลักษณะของบ๊อบทุยแต่สุดท้ายนะครับคุณน้องนะครับหรือน้องนางแบบนะครับเขาต้องการในลักษณะของกึ่งของเวอร์ชันที่ตีนผมเขาไม่ต้องการลากเขาบอกว่า ถ้ายาวปั๊บเนี่ยเดี๋ยวตีนผมเขาจะละคอนะครับแล้วมันจะคันรำคาญ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ตัว clipper นะครับมาแต่งทรงอีกที เสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คลักษณะโซนของโซนซีกหน้าซีกหน้าในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บ เก็บในที่นี้ความหมายก็คือการไล่ลักษณะกรอบของโซนของซีกหน้าที่เราได้จรแล้วนะครับเป็นหลักเสร็จแล้วนะครับเรามีการสะบัด cut หรือไล่ลักษณะของปลายผม เน้นถึงความ soft ความผิว เน้นถึงความสลวย และเน้นถึงความสวยงามครับ เช่นเดียวกันนะครับ มุมคอเคียหรือด้านหลังหูนะครับ เราต้องการให้เชื่อมต่อ โดยการ drill โดยการเจาะโดยใช้ guideline ของโซนของส่วนหน้าที่เราเป็นหลักเป็นฉากเป็นองศานะครับ มาเชื่อมต่อลายและแนวให้อยู่ลักษณะกึ่งกลางของศีรษะนะครับครับนะครับโซนของปีกซ้ายนะครับ หรือลายและแนวของซีกขวานะครับ เราต้องเน้นถึงความ balance ความกลมกลืนกัน โดยการเชื่อมต่อในโซนของซีกหน้า แล้วก็ซีกหลังซีกข้าง แล้วก็ซีกด้านท้ายทอยนะครับ อย่าลืมนะครับโครงสร้างสีละลายแนวเขาเป็นส่วนโค้งเราไม่ควรตัดเป็นลักษณะเป็นเส้นตรง เราควรจะต้องยกในลักษณะของการยกองศายกจาก ยกลายลักษณะแนวของลักษณะตีนผมของท้ายทอยเขายกขึ้น เพื่อให้ crown area back heart โครงสร้าง สีละนะครับ ตรงนั้นมีเนื้อผมมากที่สุดเสร็จแล้วเราใช้ปลายกรรไกรก็ค่อยสะบัด หรือไล่ๆค่อยๆปลายผมนะครับ เพื่อให้มันมีความ soft ความผิว การไล่หรือการสะบัดอย่างนี้นะครับ เพื่อเราต้องการเน้น เน้นปลายผมที่เป็นช่วงเชื่อมต่อนะครับ ไม่ให้ตกเป็นก้อนนะครับ ต้องยอมรับความจริงว่าผมนะครับ ของน้องนางแบบเขามีกึ่งค่อนข้างที่หยิกหยักโศกและผมฟูนะครับ การที่เราใช้ปลายกรรไกรก็ค่อยตัดหรือกรรไกรคมเนี่ยจะทำให้ผมเขามีน้ำหนักเยอะนะครับ การลักษณะของการเซตจัดทรงเนี่ยมันจะออกมาเป็นก้อน ผมจึงต้องใช้กรรไกรค่อยๆนะครับค่อยๆไล่หรือค่อยๆสะบัดปลายผม หรือค่อยๆเจาะค่อยๆดิวเพื่อให้ปลายผมมันมีความสลวย มีความสวยงามตามในลักษณะของรูปแบบ ครับก็เป็นนั้นว่านะครับช่วงพริบตาเดียวนะครับว้าว สวยมากๆเลยนะครับนะบางคนที่ไม่ต้องการเอาตีนผมหรือท้ายทอยออกนะครับก็ออกมาเป็นกึ่งนะครับพีระมิดออกมาได้สวยงามครับจากศีรษะโครงสร้างนะครับ body เขามีความแบนนะครับ เพื่อนๆน้องๆและหลายๆคนที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับนะตรงหลายๆคนที่มีปัญหาลักษณะของผมบาง ตัดยังไงแล้วครับให้ดูผมหนานะครับ ตัดยังไงให้ดูโครงสร้างศีรษะเขาได้ทุยนะครับ ตัดยังไงให้ดูเนียนเราสามารถจะหวีจัดเซตของทรงให้มีความสลวยได้ วันนี้นะครับเรามาเจอกันแล้วนะครับ ผมออสนะครับสมจิตอินทภักดีนะครับเจ้าของสถาบัน เค ที โอ Academy นะครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด คนไหนต้องการยังไงบอกได้นะครับนะครับ เราออสจัดให้นะครับ ครับเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะเรามีการดิวการเจาะหรือการไล่ขอบของทรงนะครับ จะเห็นนะครับมีความโค้งมนออกมาได้สวยงาม สวยงามในที่นี้ความหมายของผมก็คือกรอบของเขาเป็นลักษณะเป็นตัวทีทีในที่นี้ก็คือเป็น straight หรือเป็นเส้นตรงที่ออกมาสวยนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูเทคนิคของการ blow การ blow การไดหรือการจัดเซตของทรงเนี่ยเราจะ blow ไดแล้วเราจะจัดเซตยังไง เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความสวยงามครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการเน้นลักษณะของโหนกผม อย่าลืมนะครับที่บอกว่าช่วงโหนกผมหรือ crown area เนี่ยเป็นจุดสูงสุดที่เราต้องการเน้นถึงความทุย เราจะไดแล้วเราจะเป่ายังไงนะครับ ให้ดูศีรษะเขาทุย และอย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ ตอนนี้เป็นอันดับแรกหรือเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เรามีตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราจะมีการใช้ clipper หรือปัตเตอร์เลียนไถเก็บตีนผมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเจอกันอีกนะครับ ผมออสสมจิตนะครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ